สนับสนุนโดย
ท่านผู้ชมครับเป็นธรรมดานะครับชีวิตของครอบครัวทุกๆครอบครัวเนี่ยเมื่อแต่งงานอยู่กินกันไปปั๊บเนี่ยมักจะมีสิ่งที่ไม่คาดคิดเกิดขึ้นเสมอขึ้นอยู่กับว่าทั้งสองคนสามีภรรยาจะสามารถผ่านช่วงชีวิตช่วงนั้นไปได้อย่างไรนะครับเรามาคุยกันนิดนึงว่าเมื่อสักครู่นี้เราเกริ่นเอาไว้แล้วทั้งสองคนรักกันแต่งงานกันโดยที่ทั้งสองคนยังไม่ได้ศึกษาว่าแต่ละคนเนี่ยมีวิธีคิดในการใช้ชีวิตยังไงจึงทำให้ดูเหมือนเป็นคนละเรียกว่าเป็นคนละขั้ว
ใช่ครับ
วิธีคิดนี่ไม่ตรงกันเลยแต่เมื่อแต่งงานมาแล้วเนี่ยก็ดำเนินชีวิตไปตามปกติก็มีครอบครัวมีลูกนะครับแต่ว่าเห็นว่ามีเหตุการณ์หนึ่งที่เป็นเหตุการณ์ที่รุนแรงที่สุดในชีวิตคู่ของทั้งสองท่าน
ใช่ค่ะ ใช่ ค่ะ
ครับ
นะครับจนอาจจะทำให้เกิดเรียกได้ว่าครอบครัวมันอาจจะไม่เป็นครอบครัวแล้ว
ค่ะ
ช่วยเล่าให้เราฟังนิดหนึ่งได้ไหมครับ
ค่ะ ก็
เดี๋ยวทางคุณอุษาเล่าให้ฟังครับ
อ๋อได้ค่ะก็คือช่วงนั้นคุณกมลเนี่ยเขาไปเอาบัตรเครดิตมา
ครับ
ให้ทางนายหน้าอีกทีหนึ่งเอาไปออกดอก
ครับ
แต่หลังจากนั้นเนี่ยทั้งคนทั้งเงินหายหมดเลยซึ่งตัวอุตสาเองเนี่ยไม่รู้เลยค่ะ
มันเหมือนกับเราทำบัตรเครดิต
ครับผม
นะและบัตรนี้ก็อาจจะทำกดออกมาเป็นเงินสดได้
อ่า
ใช่ครับ
ใช่ค่ะ
นะหรือไปรูดและเงินสดก้อนนี้เราก็คิดว่าถ้าใครจะเอาเงินก้อนนี้ไปออกดอก
ใช่ครับ
เราอาจจะมีกำไร
ครับ
ใช่ค่ะ
นะ เราก็ไปออกบัตรจากธนาคารเอาเงินคนอื่นก็ไปออกดอกปรากฏว่ามันไม่เป็นไปตามที่เราคิด
ใช่ค่ะ
ใช่ครับ
ทุกอย่างมันเพี้ยนไป
ใช่ค่ะ
เอาเงินไปด้วย
ค่ะ
ดอกก็
หายหมดเลย
ดอกก็เราก็ต้องรับผิดชอบเวลาทวงหนี้มาก็เป็นทวงที่มาที่เราอะครับ
รับผิดชอบ ครับ
ครับผม
ภรรยาก็ไม่รู้เรื่องตอนนั้นบัตรโทษนะฮะหลายใบไหม
ไม่รู้เรื่องครับ หลายใบครับ
หลายใบ
ก็หลายแสน5-6 แสนนะครับ
ฮะ
ครับผม
ก็เหมือนกับเป็นเครดิตของเรา
ใช่ครับ
ใช่ค่ะเป็นชื่อของคุณกมลค่ะ
ที่เราจะต้องรับผิดชอบ
ครับผม
กลายเป็นว่าอยู่ดีๆปั๊บมีหนี้ก้อนเบ้อเร่อเลย
ใช่ค่ะโดยที่เราอยู่โดยที่ไม่ปกติไม่มีอะไรค่ะ
เข้ามา
อืม
ถ้าอยู่ไปเรื่อยๆก็อยู่ได้แต่
อยู่ได้
ครับ
อยู่ดีๆมันเหมือนมีหนี้ก้อนหนึ่งหล่นตุ๊บลง
ใช่
ครับผม
มานะ
ค่ะ
ในฐานะภรรยาตอนนั้น
รู้สึกโกรธมากค่ะ
ครับ
โกรธมากถึงขั้นว่าจะชวนกันไปที่หน้าอำเภอไปหย่าก็คือไปนั่งหน้าอำเภอแล้ว
ครับ ครับ
แต่ก็คุณกมลเนี่ยเขาขอโอกาส
ครับ
แล้วอุตสาห์เนี่ยก็นึกถึงเรามีลูกด้วยกันนะ
ครับ
ก็เลยให้
มีลูกกี่คนนะตอนนั้น
อ๋อหนึ่งคนค่ะ
หนึ่งคนครับ
ค่ะ
พอนึกถึงลูกปั๊บ
คิดมาทันทีว่าถ้าเราเลิกกันอย่างเงี้ยปัญหาครอบครัวต้องเกิดแน่
ครับ
อย่างน้อยๆลูกต่อไปโตขึ้นเขาจะต้องมีปมในใจแน่นอนค่ะ
ครับ
ทำให้อุตสาหหวนกลับมาแล้วก็มาคุยคุณกมลคุณกมลยอมรับผิดแล้วก็ขอโอกาส
ครับ ครับ เป็นลูกผู้ชายนะเป็นสุภาพ
ครับผม
ค่ะ
บุรุษนะ
ครับ
ทีนี้ตอนเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนี่เรียกว่าจูงมือกันไป
ครับ
อยู่ที่หน้า
ไปด้วยกันหน้าอำเภอ
อำเภอแล้ว
หน้าอำเภอแล้วครับไปจอดรถ
แล้วค่ะ
ชนิดที่เรียกว่าจอดรถหน้าอำเภอนี่ถ้า
ที่หน้าอำเภอแล้วครับ
ค่ะ
เดินเข้าไปถึงเนี่ยก็เตรียมตัวเซ็นน่ะ
ค่ะ
ครับผม
นี่คือเหตุการณ์นี้ตัดสินใจ ก่อนเปิดประตูเข้าตัวอำเภอเลยใช่ไหมเนี่ยที่สำนักงาน
ใช่ ก็คือเข้าไปจอดที่จอดรถเขาแล้วอะครับ
อำเภอ ครับ
แล้วที่
จอดแล้วค่ะ
คุณ
พร้อมที่จะเข้าไป
อ่า
ตรงแม่น้ำบางปะกงเลยค่ะเพราะว่าอำเภอบางปะกงอยู่ตรงแม่น้ำติดแม่น้ำเลย
ครับ ครับ คุณกมลเริ่มเปิดฉากขึ้นมาก่อนเลย
ครับ
นะครับ
อืม
แต่ผมก็คิดว่าถ้าผมไม่ได้พูดแบบเข้าข้างใครนะผมก็คิดว่าทางคุณกมลเองเนี่ยก็ด้วยเจตนาคิดว่ามันจะอาจจะมีผลกำไร
ครับ ใช่ครับ
นะและกำไรเนี่ยน่าจะทำให้ครอบครัวมัน มีความเป็นอยู่ที่ดีขึ้นในใจตอนนั้นเนี่ยก็คงคิด
ใช่ครับ
จะทำให้ครอบครัวมีตังค์อะ
ครับ
ว่างั้นเถอะแต่สิ่งที่อาจจะละเลยไปก็คือการปรึกษากับคู่ชีวิตเท่านั้นเอง
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
นะงั้นเมื่อคู่ชีวิตมารู้มันเป็นธรรมดาแต่ก็ถือว่าเป็นโชคดีของลูกนะ
ใช่ค่ะ
ที่ทั้งคุณพ่อและคุณแม่เนี่ยยังถือว่ามีความรักมอบให้กับเขาจริงๆเพราะว่าจริงๆแล้วเนี่ยมันไม่ได้เกี่ยวกับไม่รักกัน
ค่ะ ใช่
ครับ
มันเกี่ยวกับการทำให้มีหนี้โดยไม่ปรึกษาเราต้องใช้คำนี้นะ
ค่ะ ใช่ค่ะ
ไม่ได้เกี่ยวกับว่า โกรธไม่รักลูกแต่มันเกี่ยวกับเรื่องของแม่ทำไมเธอไม่ปรึกษาฉันสักนิดนะเสียดายเอาล่ะถือว่าโชคดีต้องบอกว่าทางเราก็ดีใจด้วยนะฮะที่ตัดสินใจแบบนั้น
ค่ะ ใช่ ค่ะ ค่ะ
ครับ
ค่ะ
แต่เมื่อคุณกมลบอกขอโอกาสคุณอุษาบอกไม่เป็นไรเพื่อไม่ให้ลูกมีปมงั้นเราเดินหน้าต่อ
อ่า
ครับ
ชีวิตตอนนั้นวิธีคิดเนี่ยคุณกมลคิดว่าเราจะหาทางเอาเงินจากไหนมาใช้หนี้บัตรเครดิต
ก็ในช่วงแรกเราก็เคยปรึกษากันนะเคยคุยกันว่า
ครับ ครับ
เราจะไปขายของเนี่ย ผมเนี่ยทำอาหารเนี่ย ทำทอดไข่ได้อย่างเดียวเลย <laughs> นะครับ
<laughs> เบสิก
แล้ว เบสิกเลยครับเพราะงานหรือว่าจะไปลงทุนอะไรพวกเนี้ยเงินก็ไม่มีเป็นหนี้อยู่ด้วยใช่ไหมครับ
ครับ ฮะ ครับ
ก็มันก็ ต้องหาทางที่จะแก้ไขปัญหาตรงนั้นไปก่อนเฉพาะหน้าก่อน
ครับ ครับ
นะครับ
หาอาชีพอย่างอื่นเพิ่มเข้ามา
อาชีพอย่างอื่นใช่ครับ
ครับ
ครับผม
แล้วคุณอุษาฮะ
ช่วงจังหวะนั้นอุตสาห์สมัครกิฟฟารีนไปแล้วค่ะ
อืม
อ๋อตอนสมัค
สมัครกับน้อง
รกับน้อง
น้องเขยแล้วก็น้องสาวก็คือคุณธงชัยและคุณสุคนทิพย์ค่ะ
น้องเขย ครับตอนที่สมัครกิฟฟารีนในช่วงนั้นเนี่ย ก่อนที่จะรู้ว่าเขามีเรื่องบัตรเครดิตป่ะหรือ
สมัครไว้ก่อนแล้ว
สมัครไว้
สมัครไว้ก่อน
ค่ะ
ก่อนแล้วครับผม
แล้ว
แต่ไม่ได้ทำ
ตอนที่สมัครก็ยังไม่ได้ทำ
ก็ไม่ได้ทำ
เพราะว่าช่วงแรกที่สมัครกับคุณธงชัยและคุณสุคนทิพย์เนี่ยบอกเขาว่า พี่ไม่ทำนะแต่ขอใช้สินค้าก่อนเพราะว่าเป็นคนพูดไม่เก่ง
ครับ
แต่ลึกๆในใจเป็นคนอยากมีรายได้
ครับแล้วเราก็เห็นเขาทำกันจนมีรายได้
ใช่ค่ะ
ก็ปรากฏว่าครอบครัวมาเจอกับสถานการณ์ที่บีบบังคับ
ครับ
ใช่ค่ะ
ก็เลยทำให้คุณอุษาหวนนึกถึงว่าเราเคยสมัครกิ
กิฟฟารีน
กิฟฟรีนไว้
ฟฟารีนเอาไว้
ไว้
แล้วทำไงฮะทีนี้
ช่วงแรก
ไป ครับ
อ่ะที่กิฟฟารีนอ่ะในใจคิดว่าคุณธงชัยเนี่ยโดนหลอกนะ
อ่า
ครั้งแรกเลยที่สมัครเนี่ยที่เลยไม่สนใจไง
ครับ ธุรกิจอะไรกันเขาหลอกหรือเปล่า
เออเขาจะมาจ่ายเป็นหมื่น
ครับ
ครับ
เป็นแสนช่วงแรกอุตส่าห์ไม่ได้ใส่ใจค่ะ
ครับ
แล้วตอนหลังเนี่ยรู้สึกว่าคุณธงชัยกับคุณสุคนทิพย์เนี่ยเขาไปรับค่าคอมเมื่อก่อนจะรับเป็นเงินสดนะคะไม่ได้รับเป็นโอนเข้าธนาคาร
ใช่ครับ ครับ
ก็จะรับมารู้สึกว่าประมาณ10,000 กว่าบาท
ครับ
ก็มานับให้ดู
อ่า
อุตส่าห์นี่เกิดกิเลสในใจทันที
<laughs> น้องเขยใช่ไหม
น้องเขยกับน้องสาวค่ะ
น้องเขยกับน้องสาวมาพี่เนี่ยผมไปรับมา
จ้ะ อ่า
เนี่ยรายได้จากกิฟฟารีน
ใส่ซองสีขาวซองกิฟฟารีนอ่ะมานับให้ดิฉันดูทำให้
ครับ นับฟึดฟึดฟึดอย่างนี้เลยหมื่นกว่าบาท
ประมาณนั้นค่ะ 10,000 กว่าบาทค่ะช่วงนั้นรู้สึกว่าเขาอยู่ตำแหน่ง
ครับ ครับ
Mercury หรือว่าอะไรเนี่ยค่ะประมาณนั้น
ครับ ครับครับ
ค่ะ
แล้วพอเขามานับเงินต่อหน้าปั๊บคุณอุตสาหความคิดเริ่มเปลี่ยนไหม
เริ่มเปลี่ยนทันทีค่ะ
ครับ
ปรึกษาคุณกมล
ครับ เพราะ
เราเข้าไปศึกษากันไหม
เพราะแล้วคุณกมลให้ความเห็นว่าไงฮะ
ก็ยังอะครับ
ยัง
ผมก็ยังเคยว่าคุณธงชัย
ครับ
นะครับบ้า
อืม
มันบ้ากิฟฟารีนไปแล้วอะไรประมาณนี้เขาทำก่อนอยู่2ปี
อ่า ทำก่อน
ครับ
โดยรู้สึกว่าครั้งแรกเนี่ยรู้สึกรายได้นะครับอยู่ที่50ตังค์
เดือนแรก
เดือนแรก
เดือนแรกครับอยู่ที่ 50ตังค์
ครับ ครับ
ผมก็ยังไม่สนใจผมก็ยังใช้ชีวิตก็คือ พาลูกน้องไปแข่งกีฬาไปเตะบอลแข่งกีฬาเตะตะกร้ออะไรพวกนี้ไปเรื่อยเรื่อยเรื่อยเปื่อย
ครับ ครับ
นะครับจนมาประสบปัญหาเรื่องหนี้สินเนี่ยครับ
ครับ
จึงได้มาทบทวนเรื่องตรงนี้อีกทีหนึ่ง
ครับตอนแรกตอนเรายังไม่เจอหนี้สินเนี่ยเราเฉยๆนะ
เฉยๆ
เฉยๆ
กับกิฟฟารีนพอ
ครับ
ใช่
ตอนหลังเรามีความรู้สึกว่าเฮ้ยถ้ามันไม่ได้ต้องลงทุนอะไรมากมาย
ครับ
ผมไม่รู้ผมคิดถูกหรือเปล่านะ
ครับ
ใช่
ถ้าเวลาเรามองคนส่วนใหญ่จะมองกิฟฟารีนแบบนั้น
ค่ะ
ถ้าไม่ได้ลงทุนอะไรมากมายก็ไม่เห็นจะเสียหายถ้าจะลองทำดู
ค่ะ
ครับ
นะไม่รู้ว่าพอทั้งสองท่านมาปรึกษากันเสร็จคุณกมลตอนแรกไม่สนใจ
ค่ะ
ครับ
แล้วคุณอุษาใช้เทคนิคไหนคุณกมลถึงยอม
วางแผนค่ะคุณกมลอุตสาห์ขับรถไม่เป็นนะพาไปศูนย์หน่อยที่บางพลี
ครับ อ่า
ก็พาไปเจอคุณสักการะค่ะซึ่งเป็นยายทีมอีกทีหนึ่ง
ครับ อ่า ครับ
รู้สึกว่าพอไปเจอคุณสักการะปุ๊บเนี่ยคุณกมลก็มีแนวคิดดีขึ้น
ครับผู้ชายกับผู้ชายคุยกันนะ
ใช่ค่ะ
ครับ
แล้วเราหัวหน้าครอบครัวบางทีภรรยามาพูดเราก็อาจจะฟังบ้างไม่ฟังบ้าง
ครับ
อ่า
แต่นี่ธรรมชาติของคนไทยนะพอคนนอกพูดเนี่ยจะเริ่ม
ใช่ค่ะ เชื่อ
ใช่ครับ
ฟัง ประกอบกับคุณสักการะเขาเป็นผู้ชายด้วย
ใช่ค่ะ
ครับ
นะพอคุณสักการะก็มาเล่าฟังปั๊บคุณกมลตอนฟังคุณสักการะพูดจบเนี่ยในใจตอนนั้นคิดอะไรกับกิฟฟารีนอยู่
ก็ มีโอกาสเป็นไปได้นะครับ
ครับ
แล้วก็มันสามารถที่จะสร้างรายได้ให้กับเราแล้วก็ปลดหนี้ปลดสินได้
ครับ
นะครับ
แปลว่าแผนที่คุณอุษาวางไว้สำเร็จสิ
สำเร็จ
ครับ
ขับรถพาไปให้หน่อย
ใช่ครับ
ไปศูนย์บางพลีแผนสำเร็จแล้วเปิดใจสามีได้แล้ว
ค่ะ
ทีนี้ทั้งสองคนก็ tag team กันเลยจับมือกันเลย
ใช่ค่ะ
เริ่มต้น
ค่ะ
ทำธุรกิจกิฟฟารีนต้องบอกว่าถือว่าเป็นการเริ่มต้น
ค่ะ
ครับ
เดือนคาดหวังรายได้จากกิฟฟารีนตอนนั้นประมาณเท่าไหร่ฮะ
ก็คาดหวังไว้ว่าประมาณสักเดือนละหมื่นก็พอละ
เดือนละหมื่นก็พอจะได้เอามาแบ่งเบาภาระที่มันเกิดขึ้น
ค่ะ ตรงนี้
ครับ
ค่ะ
เหตุการณ์ที่มันเกิดขึ้นตรงนี้กะว่าจะได้สัก10,000
อ่า
กำลังดี
ก็
ครับ
ทยอยใช้ไปค่ะต่อเดือน
ครับ และเดือนแรกทำไปเดือนที่2ทำไปเป็นไงฮะเข้าเป้าไหมครับผลงาน
มันก็ช่วงแรกก็เข้าเป้าอะครับหลังจากที่ผมมาช่วยเนี่ยผมก็จะมีเพื่อนมีลูกน้องที่อยู่ที่โรงงานนะครับ
ครับ ครับ
ก็ไปชวนแฟนเขามั่งชวนตัวเพื่อนมั่งอะไรบ้างประมาณเนี้ย
ครับ
ก็เพราะสองคนเนี่ยต่างคนต่างรู้จัก
ครับ
เพื่อนของแต่ละคนอยู่แล้ว
ครับ
ก็องค์กรก็ได้เพิ่มมาขึ้นเรื่อยๆครับ
ครับ ถามคุณอุษานิดนึง
ค่ะ
ชีวิตเราที่เราเคยคิดว่าเราเป็นคนพูดไม่เก่ง
ค่ะ
นะแล้วก็เป็นคนที่ไม่ค่อยพูดทันทีที่มีน้องสาวกับน้องเขยมาแนะนำกิฟฟารีนเนี่ยผมเห็นบางคนเขาบอกโอ้ no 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 ไม่ไม่ไม่พี่พูดไม่เก่งพี่ขายไม่เป็นคุณอุษาก็เป็นคนหนึ่งนะที่มักจะบอกกับใครๆว่าพูดไม่เก่งขายไม่เป็นและทำไมอ่ะถึงนึกอยากทำงานนี้ขึ้นมา
ใช่ อ๋ออุตสาหในใจเป็นคนที่อยากมีรายได้อยู่แล้ว
ครับ
แล้วก็ คือจุดที่ทำให้พูดได้ก็คือว่าเป็นคนใช้สินค้าของกิฟฟารีนทุกอย่างแล้วก็ประทับใจพวกสินค้าในครัวเรือนอาหารเสริม
ครับ ครับ เพราะฉะนั้นถ้าฉันใช้เองฉันก็เล่าเองได้
เราได้คืออะไรที่มันออกจากความรู้สึกเราตรงๆเนี่ยเราพูดได้เต็มปากไงคะ
ครับครับ
และช่วงแรกที่ทำเนี่ยอย่างงานในบริษัทอย่างเงี้ย
ครับ
อยู่โรงงานจะเป็นคนไม่ค่อยพูดแต่หลังจากมาเปิดใจทำกิฟฟารีนแล้ว พูด
พูดเก่งขึ้นเลย
ใช่ค่ะ จนทุกคนบอกว่าโอ้คนละคนเลยอ่ะ
เปลี่ยนเลย
ค่ะ
นี่สถานการณ์เนี่ยมันจะเขาบอกว่ามันสร้างคนได้จริงๆนะ
ใช่ค่ะ
ครับ
เราจะเป็นคนพูดไม่เก่งแต่เราบอกเฮ้ยถ้าทำแล้วมีรายได้เนี่ยเดี๋ยวมันหาวิธีพูดจนได้
อ่าใช่ค่ะ
เพราะฉะนั้นต้องบอกท่านผู้ชมบอกว่าถ้ารู้สึกว่าตัวเองเป็นคนไม่เก่งขอให้อยากก่อน
ครับ
ถ้าอยากทำเดี๋ยวมันเก่งขึ้นเอง
ค่ะ ใช่
ใช่
ถ้าไม่
ค่ะ
ครับ
อยากทำก็จะไม่เก่งเหมือนเดิมอะนะเพราะฉะนั้นคุณอุษาเป็นตัวอย่างของคนที่จากเดิมเป็นคนพูดไม่เป็นเลย
ใช่ค่ะ อ่
ครับ
แต่ถ้าอยากทำธุรกิจสักอย่างเนี่ยเดี๋ยวจะเก่งขึ้นเรื่อยๆนะครับท่านผู้ชมครับช่วงหน้าครับเราจะมาคุยกันต่อกับทั้งสองท่านว่าพอทั้งสองท่านเริ่มต้นทำงานจริงๆแล้วเนี่ยเทคนิควิธีการสร้างทีมวิธีการสร้างยอดเริ่มต้นอย่างไรและชีวิตของทั้งสองท่านจะสนุกสนานกับการทำกิฟฟารีนแค่ไหนเดี๋ยวเรามาคุยกันต่อนะครับ
า ค่ะ ใช่ค่ะ